ผมกำลังรออยู่เลยคุณวินเทอร์ส
รู้จักชื่อผมได้ยังไง
ใครๆต่างก็เคยได้ยินเรื่องของคุณครับ วีรบุรุษที่ออกตามหาลูกสาว จะว่าไปผมว่าปราสาทหลังนั้นดูน่าสงสัยนะครับ
ใช่ คุณก็เหมือนกัน
<laughs> ผมก็แค่พ่อค้าผู้ต่ำต้อย
ที่นี่งั้นเหรอ
อ๋อขออภัยที่เสียมารยาทเรียกผมว่าดุกธุรกิจของผมคืออาวุธกระสุนยารักษาอยากได้อะไรผมจัดให้ได้ ตามที่คุณต้องการวันนี้ผมมีของดีมาด้วยล่ะ เก็บเล็กผสมน้อยอย่างที่เขาว่ากัน